สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai และในวันนี้พลตำรวจเอกวิระชัยเข้ารายงานตัวปฏิบัติหน้าที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นวันแรก หลังจากที่ศาลปกครองกลางมีคำสั่งทุเลาการบังคับคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรณีถูกคำสั่งสำรองราชการ สอบวินัยร้ายแรง เผยรู้สึกดีใจได้ตำแหน่งคืนพร้อมทำหน้าที่ให้ดีที่สุดยืนยันไม่เคยโกรธใคร ในวันนี้ วันที่ สิบหก กรกฎาคม ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกวิระชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมารายงานตัวลงบันทึกประจำวันปฏิบัติหน้าที่หลังศาลปกครองกลางมีคำสั่งทุเลาสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีคำสั่งสำรองราชการพลตำรวจเอกวิระชัยและประกาศของนายกรัฐมนตรี ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีลงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ให้พลตำรวจเอกวิระชัยพ้นจากตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไว้เป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเป็นอย่างอื่น โดยภายหลังลงบันทึกประจำวัน พลตำรวจเอกวิระชัยได้ตระเวนสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในรั้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนเข้ามาปฏิบัติงานภายในสำนักงาน ส่วนในเรื่องกรณีสอบสวนวินัยของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกวิระชัยกล่าวว่าเป็นเรื่องของคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยและผู้บังคับบัญชาจะต้องดำเนินการไปตามความเป็นธรรมต่อไป สำหรับกรณีที่ยังมีการฟ้องร้องเรื่องเดิมที่ยังอยู่ที่ศาล เป็นเรื่องของศาลที่ต้องพิจารณาตามกระบวนการของศาลยืนยันที่ผ่านมาไม่เคยโกรธใคร สำหรับพลตำรวจเอกวิระชัยปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปีเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น สามสิบเจ็ด รุ่นเดียวกับพลตำรวจเอกณัฐธร เพราะสุนทร อดีตที่ปรึกษาพิเศษตำรวจโดยจะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในเรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะครับเพราะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเผยจออุทธรณ์คำสั่งศาลปกครองกรณีวิระชัยโยนฝ่ายกฎหมายพิจารณาวางแนวทางดำเนินการเพราะเป็นกรณีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงแนวทางการดำเนินการตามคำสั่งศาลปกครองกลางกรณีมีคำสั่งทุเลาคำสั่งสำรองราชการพลตำรวจเอกวิระชัยทรงเมตตาว่า ขณะนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติคงได้รับหนังสือจากศาลปกครองกลางแล้ว ดังนั้นเมื่อได้รับหนังสือแล้วก็คงต้องพิจารณาในตัวกฎหมาย โดยสำนักงานกฎหมายและคดี รวมถึงสำนักงานกำลังพลต้องร่วมกันหาแนวทางว่าจะดำเนินการกันอย่างไร สำหรับกรณีดังกล่าวไม่เคยปรากฏมาก่อน การพิจารณาข้อกฎหมายก็คงจะต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วน ส่วนผู้ถูกฟ้องขณะนี้มีด้วยกันสี่กลุ่ม ประกอบด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการตำรวจ และประธานคณะกรรมการตำรวจ ดังนั้นสี่กลุ่มนี้ก็คงจะใช้สิทธิ์อุทธรณ์คำสั่งต่อไป สำหรับขั้นตอนการดำเนินการเมื่อพลตำรวจเอกวิระชัยกลับมาแล้ว คำสั่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเคยออกไม่ว่าจะเป็นคำสั่งสำรองราชการคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวินัยร้ายแรงก็ต้องรอไว้ก่อน คือต้องระงับไว้ชั่วคราวตามคำสั่งศาลปกครองกลาง แต่ตัวคำสั่งยังคงอยู่ ซึ่งที่สุดแล้วคำสั่งพิจารณาตัดสินของศาลจะเป็นอย่างไรก็ต้องรออีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเวลานี้คงตอบได้แค่นี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าว คงต้องรอกันอีกพอสมควรนะครับว่าเรื่องนี้จะลงเอยเป็นอย่างไรกัน แต่ก็คงสร้างความวุ่นวายให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการโยกย้ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อย่างแน่นอนครับ ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ